โอเคครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว
ครับ
เกาะอะไรนะพี่นะ
ไล่เลครับ
ไล่เล อ๋อโอเคฮะขอบคุณมากนะเกาะไล่เล
โอเคนะครับตรงนี้นะครับคือไล่เลบีชนะครับ เนี่ยถ้ำพระนางครับส่วนมากเขาจะมาขอพรพวกลูกการงานการเรียนความรักตรงฝั่งนู้นนะครับ
Bangun
ครับ
แล้วนางประหลัดขิกไปแก้บนนะครับส่วนโรงแรมตัวนี้โรงแรมระยาวดี
อ๋อ
นะครับ
Ada comel sana Pak Arun
คืนละ 180,000 บาท
คืนหนึ่ง
ใช่แล้ว เดี๋ยวรบกวนให้นั่งลงก่อนนะครับ
180,000 บาทอ๋อ โอ้โหโรงแรมเนี่ยนะอยู่บนเกาะ
กัปตันอยู่ตรงนี้ครับมันจะได้เห็นทาง
คืนละ180,000 บาท <laughs> เนี่ยฮะโรงแรมเนี่ย มีคนอยู่เหรอมีคนพักเหรอ น่าจะฝรั่งนะ
ฝรั่งครับ
น่าจะฝรั่งที่พัก
ถึงแล้วครับ
นั่งอ๋อพลักขิกนะฮะไอ้ที่ว่าพลักขิกเยอะๆอ่ะนั่นน่ะหน้าถ้ำอ่ะที่ฝรั่งชอบถ่ายรูปกันอ่ะ
300,000 240,000แล้วก็
Ada cak kedah.
มีถึง300,000เลยนะฮะห้องพัก ต่อคืน
Wajah ngaruk tu. Ada ngaruk wajah.
เรามาเช็คอินก็พอนะ <laughs> โอ้โหเนี่ยเหรอโรงแรมที่แพงที่สุด
Nah, muka comel saya.
คืนละ300,000
Ni.
เริ่มต้น180,000
Tengok anak tak.
อ๋อถ่ายบ้างแล้ว เอา มา เราถ่ายรูปก่อนนะ
Paklong, ya buku kelang itu.
โอเครอไหมรอไหม
Loชิบหายเลย
นะฮะทำพลักขิกนู่นเดี๋ยวไปถ่ายพลักขิกให้ดู โอ้ฝรั่ง
Ayah lagi.
คงไม่ดูกันใช่ไหมอยากดูฝรั่งกันใช่ไหม
Taksi lagi tu.
ไลฟ์สดไม่มีคนดูแล้วปิดดีกว่าเนาะเดี๋ยว
Naik taksi lagi tu.
ดูในนี่ดีกว่าดูใน YouTube ดีกว่าเนาะ ขอปิดกล้องไลฟ์สดก่อนนะ ไลฟ์สดในเฟซอ่ะปิดก่อนนะคนที่ดูอยู่โทษทีนะ โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเกาะแล้วนะครับพามาดูฝรั่งเล่นน้ำนะครับ เรามาดำน้ำกันนะฮะ วิวดีวิวดีตรงนี้วิวดี อ๋อชุดลันเซ่นะฮะมาลำที่สอง ไล่เลไล่เล ที่มีพลักคิกอ่ะ พลักคิก ฮะ
Dalam story.
สตอรี่โอเคถ่ายรูปไปหนึ่ง คืนละ300,000โอ้โห คิดหนักเลยเนี่ยเดือน300,000เอ้ย วัน300,000ห้องพัก ขั้นต่ำ180,000 นอนนี่ไหมคืนนี้ นอนนี่ไหมคืนนี้ คืน300,000
แป้งอยู่
<laughs>
ไม่ใช่ว่าปี
<laughs> โอ้ ฝรั่งฝรั่ง โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะไร่เลนะครับ
อีเบตั้งโกโปรไงวะ
ครับผม มีแบตไหมอ่ะมีนะโอเคอ๋อ
Ada tepuh aja.
<laughs> สะดุ้งเขาสะดุ้งเขาสะดุ้งไหมจับหมวกเขาทำไมเขา
Tengok elok.
สะดุ้งงี้
Macam jamu capi.
<laughs> นิสัยไม่ดีเลยโอ้
Dia lempikแล้ว
ฮะ
จิบหายกู
<laughs> อืม
อะไรนะได้ยินอะไรนะพ่อนี่นะเมื่อกี้นี่
วิ่งอ่ะโอเค
ก็เกือบไปเลย ก็แค่เกือบไหม จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้ พี่ขออีกทีจัมโบ้จัมโบ้ ลันเซ่จัมโบ้ครับ
ดันเซ่จัมโบ้
ลันเซ่จัมโบ้ครับ
อะไรของพวกมึงเนี่ย จัมโบ้เลยจัมโบ้จัมโบ้
จัมโบ้จัมโบ้ลันเซ่
พี่ต้นไปไหน
ยังไม่มาอีกลำนึงเนี่ย
สามลำแล้ว
อ้าวไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นที
ไม่ไหน
ไปแล้วไหมไปแล้วไหม
ของเราเอ้ย ก่อนนี่ ที่บ้านเหรอ อ๋อ มาอะไรนะแลมโบแลมโบ
จัมโบ้จัมโบ้
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวสักแครู่ครับโอเคมาครับ1 2 3ใส่รูปครับ1 1 2 3อ่ะจัมโบ้บินหน่อยเร็วจัมโบ้บินหน่อยเร็ว
เอาทางไหนทางนี้
1 2เย่เย่
ร้อนนะ ใช่สาว คลิปกูติดเหลืองแน่เลยแค่ลืมเลย <laughs> ติดเหลือง <laughs> ลืมเหลืองแน่ๆเลย ตายแล้ว ถ่ายไปซะเยอะเลย มันเป็นวิวบรรยากาศนะฮะ YouTube ถ้าดูคลิปนี้ <laughs> อย่าติดเหลืองนะฮะอย่าติดเหลืองนะไม่เอานะ
มีโชว์นิด
จัมโบ้จัมโบ้ จัมโบ้จัมโบ้ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีดี
ไม่โดนไหมมอส จัมโบ้
<laughs> ไม่เป็นไรยอม <laughs> ยอมสักคลิปไม่เป็นไร อ๋อ <laughs> โกโป้ ติดเหลืองติดเหลืองทั้งคลิปเลยคลิปนี้ <laughs> ก็ยังใช่เหรอ เอาตอนนั้นเขาตั้งข้างนอกด้วยไหมเหรอทำไมเขาเอาขึ้นไปข้างบนด้วย ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ เนี่ยขอยังไงทูบไม่มี ขอพรยังไงเนี่ย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ก่อนจะมาถ่ายไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปถ่ายนะฮะ เป็นถ้ำขึ้นไปได้นะข้างบน ทำไมเขาเอามาทิ้งอ่ะพลักคิก
ฮะ
เป็นไรอ่ะทำไมเขาเอามาทิ้ง
คือเขา มาบนไว้ เหมือนกับเราสำเร็จสิ่งไหนก็จะมาไว้ที่นี่
อ๋อ
ถ้ำพระนาง ครับ
ถ้ำอะไรนะ
ถ้ำพระนาง
พระนางเขาเรียกถ้ำพระนาง อ๋อ ก็คือถ้ำพระนางนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็พลักขิกเต็มเลยนะครับ ก่อนเขามาเสียบเสียบเสียบตั้งแถวนี้ด้วยที่เห็นรูปถ่าย น่าจะจับโยนขึ้นไปกองที่เดียวแล้ว สวัสดีครับ ไปฮะพี่เห็นสิ่งน่าสนใจนะฮะตรงนู้นมุมนู้นนะฮะ มีเขาปีนหน้าผาด้วยนะฮะเขาปีนได้ยังไงวะเนี่ย เขาปีนกันได้ยังไงเนี่ย
Eh, oh kita dulu.
ไม่ถล่มทับหัวเนาะ ทำไมเสียวจังเลย ดูดิ
Tak kita sini. Tu nak.
พี่อ้วนนะครับพี่อ้วน หัวหน้าสายบิดนะครับ หัวหน้าฝั่งสายบิด
เข้าได้เหรอ ฮะ ตรงไหนอ่ะ จะติดถ้ำไหมแล้วเข้าไปลึกเลยนี่ นั้นห้ามเข้าใช่ไหมนั่นป้าย
ไม่ใช่
นะเข้าได้ไหมเขาบอก
อะไรนะ
เสื้อผ้าฝรั่ง
บุหรี่
อ๋อสูบบุหรี่ตรงนี้ โอ้ยมืด เข้าได้ไหม
โคตรมืดเลยว่ะ
โอ้ยอย่าเลยอย่าเสี่ยงดีกว่า <laughs> ออกดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่า ยิ่งเข้าไปยิ่งมืดเดี๋ยวติดถ้ำมาเดี๋ยว ติดเกาะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราไม่เสี่ยงนะฮะ นู่น มันก็ถ้ำไหมอ๋อไม่ใช่โป่ง โอ้
ไม่มีอีกฝั่งนึงเนาะ
อะไรนะ
มีอีกฝั่งนึงเนาะ
อ๋อฟากนึงเหรอ นู่นอ๋อสี่เกาะติดกันอ๋อ อันนี้เป็นอีกฟากนะฮะ พอกครีมแบบย้อยตามหน้าเต็มเลยนะ
หินย้อย
ฮะ อะไรนะ
หินย้อย
อ๋อเนี่ยเขาเรียกหินย้อยเหรอเนี่ย
ครับเป็นหินย้อย
อ๋อ หินย้อยนี่ไงหินมันย้อย นะฮะ
Non mais
อืม หินย้อย หมดเลยใช่ไหม โอ้มีถ้ำเข้าไปอีกแล้ว วันนี้ย้อยสวยหินนี่ ไหน แน่นเลยติดนะ
เนี่ย ยัง มีเป็นรอยน้ำ
เหมือนเห็ดเลยอยู่อะไรเนี่ย
เนี่ยรอยหินย้อยไง
อ๋อ อ๋อมันย้อยลงมาเหรอ อ๋อเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่เนี่ย เป็นเม็ดใส
อ๋อเป็นเม็ดใสๆย้อยลงมาแล้วก็จับเป็นก้อนอย่างนี้เหรอ
ต้องครับ
โอ้ธรรมชาติมันโอ้ มันกินได้ไหมน้ำนี่มันนี่เขาว่าถ้าว่าในถ้ำไหม
ยังไม่ได้มันมีอยู่ ในถ้ำต้องเอาน้ำที่ตกตะกอนด้านล่าง
อ๋อด้านล่างใช่ไหมอ๋อข้างบนนี่ถ้าย้อยนี่กินไม่ได้
กินไม่ได้
เห็นในหนังเขากินกัน
เนี่ยน้ำนี้น่าจะกินได้เพราะมันมีน้ำอยู่
อืม
ไม่มีน้ำ
อืมนั่นแหละติดถ้ำนี่อยู่ไม่ได้ถ้าอยู่อย่างนี้
ไม่มีน้ำไม่มี
อืม ไหนมีไหมฝั่งนู้น
ไปก่อนนอกดีกว่า
อืม
เนี่ยหินย้อยถ่ายนู้น
อืม
ทางนู้น
อืม หินย้อยหินย้อย ไม่ได้แตกแล้วหักหล่นใส่หัว มีบ้างไหมข่าวอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมกูน่ากลัวจังเลย แบบแหลมแบบตกลงมานี่ทะลุถึงตัวอะ
ถ่ายขึ้นไป 360 องศาเลย
อืม นะ นี่อะไรเนี่ย
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ย้อยลงมาเนี่ยนี่ตรงนี้ มีเบบีด้วย
นี่
นี่อะไรอะไรโอ้นี่ก็ถ้ำเคยเข้าไหม โอ้ไม่เอาไม่เอาครับมีแต่ถ้ำถ้ามีไฟกล้าเข้าไปถ่ายให้ดูอยู่แต่ไม่มีไฟนะฮะเลยไม่กล้า อะไรเนี่ย
ต้องเข้าไปแบบ
อ๋อ
เจอ ธรรมชาติล้วนๆ
อืม
อ๋อนี่ไงออกทางนี้เหรอ
อ๋อเมื่อกี้นี้อ๋อ ลอดเข้าแล้วออกทางนี้ใช่เหรอ
ลองเข้าไปดูล่ะ
อ๋อนี่เขามีทางเดินให้อยู่ โอ้เขาทำให้เลยเบิร์นี่ทางเดิน เข้าไม่ได้ให้เข้าไปถ่ายรูปเฉย หินย้อย นะ นี่เขาผ้ามัดน่าจะ การโดนหัวนะฮะ คนเดินมาโอ้โหย้อยอย่างนี้ ไม่ได้สังเกตนี่หันคุยกับเพื่อนเลยนี่ น่าจะหลายคนแล้วตรงนี้เดานะ <laughs> น่าจะหลายคนแล้วนะฮะ อืม
ไปดู
โอ้อากาศดีนะฮะลมเย็นลมแรงมาก แกล้งเด็กเรา แกล้งเด็กเราดูนะฮะดู เนี่ยไอดอลคน แกล้งเด็กเด็กร้องไห้เลย โอ้ยกระเป๋าเปียกลืมเลย เกียร์ติดเหลืองก็ยอมฮะชั่วโมงนี้ เขาหลับจริงๆวะเนี่ย เขาหลับจริงๆวะเนี่ย โอ้หลับกันเลย โอ้หลับกันลงนะ เขาหลับกันลงได้ไงว่ากลางแดด สุดยอดสุดยอด โอเคครับตอนนี้ก็ขอขึ้นเรือก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็กำลังจะออกเรือแล้วนะครับไปสู่เกาะ อีกเกาะหนึ่งนะครับไปดำน้ำไม่รู้ชื่อเกาะนะฮะไม่รู้ว่าเกาะอะไรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับออกไป3ลำนะฮะทั้งหมดเรือสปีดโบ๊ทนะฮะ อ๋อกำลังออกเรือกันแล้วนะครับ เกาะไร่เลก็ หมดเวลาแล้วนะครับก็ตามภาพที่เห็นเมื่อกี้ไปถ่ายหินย้อยให้ดูนะครับแล้วก็มีฝรั่งนะครับปีน หน้าผาแล้วก็มีผลักขิกนะฮะตรงที่ว่าเยอะๆในถ้ำอ่ะแล้วก็มีถ้ำนะฮะ ฝรั่งเยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่เกาะต่อไปเลยนะครับ ไปแล้วฮะกำลังออกเรือแล้ว
นะ เออ จัดไป จับด้วยนะครับมันเป็น
โอ้ มันมาก ไอ้ที่ติดกล้องถ่ายไม่ทันเปิดกล้องไม่ติดเมื่อกี้ นะฮะซิ่งกันมากนะโอ้โห ซิ่งมาก โอ้ย ข้างในคึกคืนมากนะ โอ้ โหเข็มยิบหายเลย เข็มยิบหายเลย แสบตา อ้าวส่งกล้องถ่ายด้านหลังเรือให้หน่อยส่งไปทีละคนไม่ต้องเดินส่ง